โอ้โหดูที่นี่ดูที่นี่สิครับตัวนี้เขามันเปิดปิดเลยอ่วทุกท่านครับวันนี้เจ้าช่อง My Name Coffee วันนี้ผมจะกลับมาทำคอมพิวเตอร์หลังจากที่ผมหายไปเป็นเวลากว่าเราลาช้าจากหนึ่งเดือนกับหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนกว่า ผมมีความเสี่ยงมงคือ oh. ผมรู้หลายเรื่องผมรู้หลายอย่างแต่ผมไม่เก่งสักอย่าง oh. วันนี้ผมจะมาลองประกอบคอมหนึ่งตนนัวนะครับว่าผมจะรอดไหมโอเคหลังจากที่มันบอกตัวนี้นะครับได้พังไปผมเสียใจมากเลยคลิปก็ไม่ได้ตัดอะไรก็ไม่ทําเพราะว่าคอมใจ oh, <no. S 1> แล้วก็ขี้เกียจขี้เกียจระบบไม็ได้ทําตัวน,นี้อันนี้เป็นระบบ โอเปนเอนะครับอันนี้ผมก็ด้ทำมานานแล้วแหละแต่ผมก็เล่นไม,ไม่ได้ตัดพวกคอมตายเพราะคอมผมพังแล้วนะครับอันนี้ผมทำไม่นานแล้วะครับซึ่งวันนี้นะครับก็เรื่องไปเลย When นะครับก่อ,อนที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องมาเอาพวกแรมนะครับออกก่อนผมก็จะเอาแรมนะครับผมใส่ไปสองตัวนี่คนระับตัวนี้อันนี้แรมของกนะัไม่ทำหมนะ้อหร นี่นะคะที่ผมแกะออมาก็จะเป็นแรนมของตัวแล้วก็พัดลมซีดีนะครับโอเคผมก็จะมาทำต่อเล้ครับโอเคผมจะตั้งุมกล้องที่เดิมนะครับโอเคไปเลยนี่นครับตอนนี้ไอมันไอมันสะอ่าน,นะ Okay. แล้วเราก็มาเช็ดตรง c p u สรงนัดนะครับหลังจากที่ผมได้ถอดเออไม่เนี่ยโอ้โหนะครัง้ผมได้เอาเจ้าพัดลม c p u นะครับกับดามอีกสองตัวเล่มอีกสองตัวออกมานะครับไอ้ดมตัวนี้นะครับไอ้แทุยไอ้เมนบอดตัวนี้นะครับ,มรบผมจะเปลี่ยนไปใช้ตัวใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนผมเอามา เอานี้นะครับจะบอกเอาอันนี้ไปก่อนนะครับโอเคนี่นะครับมันคือรุ่นมันคือรุ่น X b l o c กนะครับชซ่ดม,มันอยู่ข้างกล้องนะ<อ>ผมพมยายามจะถ่ายให้นะครับแต่ว,ว่ากล้องมันไม่โฟกัสได้ผม มันคือรุ่น ihs หกหนึ ma 5นะครับก็มันก็จะประมาณนี้อันนี้ของ socket ของ socket หน่่115นะครับ1155นะครับประมาณนี้บูร์นมาปุ๊บแล้วก็จะเจอกับมินบอร์ดนะครับ1ตัว เมนบอร์ดนะครับแล้วก็จะเจอใบคู่มือการประกอบแล้วก็แผ่นไดเวอร์และเห็นตห,นห,นหน็นี้ไหมครับมันคืออะไรมันคือฟ้าปิดค้อตัวเมนบอร์ดนะครับอันนี้ก็ไม่เห็นกันแล้วก็สายฮาร์ดิสต์หนึ่งอีกถึงชิ้นก็จะประมาณนี้นะครับโอเค ต่อไปเราไปเริ่มประกอบไปเลยครับไปเลย let's go ไปผมจะมาเริ่มิ i n กันเลยนะครับว่าจะมีมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เห็นใช่ไหมเราจะชัดนะครับนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แยมข้างๆนี้นะครับจะมีหดตามนี้นะครับเอยดีด้วยมีดีไหมไอ้ดยเอาไบ,บบเปิดดูหนังนะครับอื แล้วก็จะมีฝาครอบนะครับผมแกก่อนแล้วผมคิดว่าผมคงไม่ใช่ว่าผมเป็นแบบระบบ Open Air นะครับตัวนี้ระบบ Open Air ผมนึกนึกคิดว่ารุ่นรุ่นอะไระครับ Open a i อนะแต่ผมคงไม่ใช่หรอกทีนี้นะครับนิ้วหยอกเขาเอาไว้หนึนะ่งแล้วก็จะมีสายอันนี้แล้วก็สายอันนี้ผมมีนะอันหนึ่งจริงผมมีแล้วอันนี้ผมก็จะเอาไว้เป็นทางแล้วครับผมก็จะเอาแรมหน่อยนะครับแรมประมาณสองตัว เราก็จะมาเริ่มใส่ CPU กันก่อนนะครับขอเละเอาอันนี้ก่อนนะครับอันนี้คือฝาปิดมันนะครับเพราะถอดใช้ว่ามันจะเป็นประมาณนี้ว้าว <Wow. S 1> นี่นะครับอันนี้ใหม่เลยนะเขาแถมที่รองใหม่ด้วยสีที่มุมจะใ,ใส่เข้าไปนะครับรู้สึกว่าจะเป็นถ้าผมยังไม่เหม็นนะ CPU ไอห้านะครับสองสองสามสี่ศูนย์ะครับโดมาเลยนี่ครับมันอยู่ในนีนน้นี่ครับนี่ครับอันนี้ <Wow. S 1> ผมก็จะใส่มันลงไปนะครับ เฮ้ยผมใส่รอบเดียวได้ปกติผมใส่ใส่หลายรอบมานี่แล้วก็แล้วก็ปิดตัวนี้ลงนะครับแล้วเราก็จะมาใส่ซิลิโคนกันเลยนะครับทีมผมชอบก็ยังมันเดิมนะครับน้องนนี่ครับของคุลเลอร์ม t สเตอร์เหมือนเดิมเขาไม่ได้ขายมันบอกตอนนี้นะครับผมซื้อมาจาก แอดไว้ผมจำราคาไม่ได้กลัวเงินนะครับไม่เยอะนะคะไม่เยอะผมทาประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเราจะทา จะทาหรือจะจะไม่ทาก็ได้นะครับแต่ว่าผมเลือกที่เจะจะไม่ทานะครับก็แรกนะครับตัวนี้นะครับมันเป็นของ AMD นะครับแต่ว่าผมโคบผมเป็น Intel ใช่ไหมครับผมต้องมีขาของมันที่มันแถมมาด้วยนะครับโอเคสีโทจะสีขามันครับปักนี่นะมาแล้วขาผม ได้ติดแหลงง้ไปประมาณสองตัวเพิ่งหลุดครับมันติดได้เหมือนกันนี่หว่าไอ้เราก็ไม่สังเกตเลยนะและได้เวลามาติดนะครับได้เวลาใส่เข้ากับอันนี้นะครับลูนี้ลูกน้องผมเองนะครับอันนี้ลูกพี่ผมตัวผมว่าทะไปเจ้าตัวง้อจะเอาอันนี้เอาอันนี้มาแม่งขัง อัน,นลองอย่นะอุ้กรณ์ก็จะเปลี่ยนมุมกล้องมาตรงนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนีไ้ได้ไหมครับพี่ <Wow. S 3> And how careless we be. Yeah. All day and all night. We'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake. Till the sunrise, we were in love, couldn't stop us. Like a good drug yeah. never run. We off. hook up in my car, driving so far, play your guitar. You'd show me your world Let down our guards. Think with our hearts. Stare at the stars. We were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun. Open when it's gone. Prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. Late now, I remember everything. And how careless we could be. And how careless we could be. งการที่ผมได้ไปกวาความเครื่อเนเสียนะครับเรามาลองดูกันว่าเราสามารถเปิดของเครื่อนเลเส็ยไหมโอเคไปดูกันเลยเดี๋ยวผมขอต่อสายกล้นนะ <Yeah. Hugo. S 3> We were alive. We would go out. We were so loud. We were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were kids. Okay, okay, okay. We're just to open it. Yeah. Oh look at this. Look at this, guys. Look at this. The door is open. It's open. ทำเป็นทำอืมทุกคนทำเป็นชั่วโมงนั้นเนี่ยครับสำัสำหรัลคลิปนี้ขอราบสวัสดีไว้ท่านี้ครับยืนกดไลค์สับ๊กเกอ์และแชร์ช่องไปในกรุปบี้นะครับขอบคุณครับ